ตอนที่หกสิบสาม พอได้ยินอย่างนั้นจือจือก็กลัวจับใจ ต่อให้องค์หญิงวางนางลงตรงนี้นางก็ยังจะกอดอีกฝ่ายไม่ปล่อย บุรุษผู้นั้นมองแล้วเอ่ยประโยคหนึ่งโดยไม่ออกเสียง พอองค์หญิงพยักหน้าเจ้าตัวก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว เอาล่ะข้าแค่แกล้งแหย่เจ้าเท่านั้นหรอก องค์หญิงปลอบอย่างอ่อนโยนเมื่อเห็นนางกลัวจนขวัญหนีดีฝ่อแล้ว จือจือชะงัก ก่อนจะหันไปมองแล้วไม่เห็นอะไรทั้งนั้นจริงๆ นางจ้ององค์หญิงอย่างเดือดดาล ฝ่ายนั้นถูกนางถลึงตาใส่ก็คลี่ยิ้ม ข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรหลอกเจ้า หม่อมฉันจะลง นางไม่ยอมถูกกอดอีกแล้ว องค์หญิงยอมวางนางลงแล้วเดินตามหลังแต่โดยดี ไม่เอ่ยถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขออีก จือจือปีนเขาขึ้นไปถึงยอดเขา บนนั้นมีหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ที่ผ่านลมผ่านฝนจนผิวเกลี้ยงเป็นมัน ทุกครั้งที่ปีนขึ้นมาถึงปลายยอดจือจือจะต้องนั่งพักบนหินก้อนนี้ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เพราะปีนเขามาตลอดทางจนเมื่อยขา ทว่ายังไม่ทันได้นั่งลงก็ถูกองค์หญิงห้ามไว้ หินมันเย็น เขาบอกเบาๆ จือจือสังเกตเห็นว่าหลายวันมานี้ยามพูดคุยกับนาง องค์หญิงไม่ได้คอยออกคำสั่งไกลๆเหมือนอย่างเมื่อก่อนอีก แต่มักจะมีความว้อนวาวแฝงอยู่ในน้ำเสียงเสมอ นางมองก้อนหิน แต่หม่อมฉันเมื่อยขา องค์หญิงนั่งลงบนก้อนหินอย่างไม่ลังเล แล้วเงยหน้าขึ้นมองนางภายใต้แสงอาทิตย์ ในตาสีชาดูวาวใสราวกับผนึกแก้วจากแดนไกล นั่งตักข้าดีหรือไม่ จือจือเบือนหน้าไปอีกทาง ไม่ดี เหตุใดถึงไม่ดี องค์หญิงถาม เดี๋ยวใครเห็นเข้า นางรู้สึกว่าเหตุผลของตนฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลย พอตอบออกไปอย่างนั้นก็นึกเสียใจขึ้นมาเล็กน้อย องค์หญิงหัวเราะเบาๆ พลางรั้งเอวคอดให้นางนั่งลงบนตัก ไม่มีใครเห็นหรอกนา เขากระซิบริมฝีปากติดใบหูเล็ก พอพูดจบก็จับมือนางมาบีบเล่น จือจือชักมือกลับมา องค์หญิงหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะของเขามักจะทำให้อารมณ์วาบหวามอยู่เป็นนิจ บนยอดเขาลมแรง จือจือเดินลมพัดใส่จนหนาว องค์หญิงจึงรั้งร่างนางเข้ามาแนบอกยิ่งขึ้น พร้อมใช้ผ้าคลุมกันลมห่อตัวให้อย่างแน่นหนา ผ้าคลุมผืนนี้ตัดเย็บจากขนจิ้งจอก มีหมวกสีขาวฟูฟ่องล้อมกรอบใบหน้าดวงเล็กให้ยิ่งผุบผานวลเนียนราวกับแกะสลักขึ้นจากหยก โดยเฉพาะไฝแดงตรงกลางหว่างคิ้วที่เจิดจ้าขึ้นประหนึ่งมีชีวิต องค์หญิงหลุบตามองร่างในวงแขนแล้วยกมือขึ้นลูบแก้มนวล หนาวหรือไม่ จือจือทำคอหดจากนั้นก็พยักหน้า เช่นนั้นก็กลับกันดีกว่า นางลำบากแทบตายกว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ กลับเร็วขนาดนี้น่าเสียดายแย่ องค์หญิงมองเห็นความลังเลในแววตานางจึงบอกว่า เช่นนั้นนั่งต่ออีกครู่แล้วกัน แม้จะบอกว่านั่งต่ออีกสักครู่ แต่จือจือก็ยังนั่งตักอีกฝ่าย องค์หญิงตะกองกอดร่างละมุนในอ้อมแขน จะกอดแรงก็กลัวนางเจ็บ จะกอดหลวมๆก็กลัวว่าร่างนุ่มนิ่มนี้จะถลายหลุดจากวงแขนตน เขาเหลือบตามองไปไกลโพ้น ตอนขึ้นมาเป็นเวลาบ่าย ยามนี้พระอาทิตย์กำลังจมดวง ย้อมเมฆตรงขอบฟ้าให้เป็นสีส้มป่าง ยอดเขาฝั่งตรงข้ามถูกปกคลุมด้วยริ้วหมอกขาว ต่ำลงไปคือต้นไม้ชูกิ่งก้านสลอน สีเขียวเหล่านั้นเรียงติดกันเป็นพืช สะท้อนอยู่ในดวงตาชายหนุ่ม องค์หญิงอุ้มจือจือลงจากเขา พอใกล้ถึงวัดหุยซีก็ปล่อยให้นางเดินลงเอง เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสีย เนื่องจากเหงื่อออกเล็กน้อย จือจือจึงอาบน้ำเมื่อกลับมาถึงเรือนพัก ระหว่างนั้นองค์หญิงออกจากวัดหุยซีไปทางประตูหลัง เมื่อไม่มีจือจือมาด้วย เขาจึงถึงยอดเขาอย่างว่องไว ชายผู้หนึ่งยืนหันหลังอยู่กองหินที่เขากับจือจือนั่งด้วยกันเมื่อครู่ พอได้ยินเสียงเคลื่อนไหวก็ผินตัวมามองแล้วประสานมือคำนับ กระหม่อมเหยาอีถวายบังคมองค์หญิง เจ้าตัวนิ่งไปเล็กน้อย หรือควรต้องเรียกว่าองค์ชายสี่ดี องค์หญิงยักยิ้มตรงมุมปาก แววตาเย็นชายิ่ง ไม่ทราบว่าคุณชายเหยามีธุระใด เหยาอียืดตัวขึ้นตรง แม้จะอยู่ในฤดูหนาว เจ้าตัวก็ยังถือพัด เขาใช้พัดเคาะฝ่ามือตนเองพลางเอ่ย แน่นอนว่ากระหม่อมมาขอเข้าเฝ้าเพื่อความร่วมมือระหว่างเรา เพราะถึงอย่างไรที่องค์หญิงโค่นรัชทายาทได้ กระหม่อมก็มีส่วนลงแรงด้วยเช่นกัน รัชทายาทจะยึดอำนาจเมื่อไหร่ วางกองกำลังของตนไว้ที่ใด กระหม่อมเขียนจดหมายทูลฝ่าบาทไว้อย่างละเอียด เขาเม้มปากเล็กน้อย รวมทั้งสัญลักษณ์ที่กระหม่อมทำไว้ตามทาง เพื่อให้ฝ่าบาททรงหาแม่นางจือจือพบง่ายขึ้น อยู่ๆเหยาอีก็พูดถึงจือจือขึ้นมาอย่างปุบปับ องค์หญิงหรี่ตาความไม่พอใจวาววับอยู่ในนั้น เจ้าเป็นคนจับตัวจือจือไป เหยาหยีพยักหน้า ไอสังหารแผ่ออกมาจากดวงตาองค์หญิงทันที ทว่าเขายังคงมองฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่คันค้ามแม้แต่นิดเดียว ฝ่าบาท หากกระหม่อมไม่จับตัวแม่นางจือจือไป เกรงว่าแม่นางจือจือคงตายจากโลกนี้ไปนานแล้ว แม่นางเผยหลันที่เคยถวายรับใช้พระองค์เป็นคนใจคอโหดเหี้ยมอย่างแท้จริงพะยะค่ะ เขาจงใจเข้าไปแฝงตัวใกล้ชิดรัชทายาท นึกไม่ถึงว่าหลังจากรัชทายาทพิการ ก็ได้หญิงงามนามเซียงหานมาครอง เซียงหานผู้นี้รู้ความเป็นไปในตำหนักองค์หญิงอย่างลึกซึ้ง ถึงกับบอกได้ว่าสตรีที่องค์หญิงให้ความสำคัญที่สุดคืออีเหนียงห้าจือจือ นางเป็นคนออกความคิดให้รัชทายาทลักพาตัวจือจือลงใต้ ใช้แผนนี้ล่อเสือออกจากถ้ำหลวง องค์หญิงออกจากเมืองหลวง จุดประสงค์แรก เพื่อทำลายฐานอำนาจในเมืองหลวงขององค์หญิง ประการที่สอง เพื่อกำราบความโอหังของเจ้าตัว เหี่ยวอีสืบอยู่สักพักถึงได้รู้ว่า ที่แท้หญิงงามนามเซียงหานผู้นั้นคือเผยหลัน นางกำนัลคนสนิทขององค์หญิง ระหว่างที่จือจืออยู่ในมือ เขามีคนจับตามองอย่างใกล้ชิดตลอด ผู้เฒ่าผู้นั้นดูภายนอกแสนธรรมดา แต่ความจริงเป็นนักยุทธที่มีฝีมือสูงส่งกว่าเขาเสียอีก ที่เขาเข้าร่วมแผนการจับตัวจือจือได้ ก็เพราะรัชทายาทนึกว่า เขามีความแค้นกับนางในเชิงชู้สาว ดังนั้นเขาจึงจงใจใช้วาจาเหยียดหยามจือจืออยู่เสมอ เหยาอีก็เป็นคนที่เกิดใหม่ ชาติก่อนเขาถูกรัชทายาทหมายตา ตั้งใจจะดึงเข้าเป็นพวก แต่เขาไม่มีใจฝักใฝ่ในราชการ ที่ยิ่งกว่านั้นคือไม่อยากเป็นเครื่องมือสังเวยในการแย่งชิงอำนาจ แต่เขาก็ไม่วายถูกรัชทายาทวางแผนเล่นงานเข้าจนได้ เหยาอีมีสหายสนิทผู้หนึ่งทำงานอยู่ในกองสมรส มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปเยี่ยมเยียนแล้วเห็นฝ่ายนั้นกำลังคัดแยกม้วนภาพเหมือนโดยบังเอิญเข้า นี่อะไรนะ สหายสนิทถอนหายใจเฮือก เบื้องบนจะมาตรวจ ข้าเลยต้องคัดแยกภาพเหมือนพวกนี้เอาไว้ คนไหนแต่งงานแล้วก็แยกออกไป เหยาอีนึกสนุกขึ้นมา เดี๋ยวข้าช่วย เขาหยิบภาพเหมือนภาพหนึ่งบนพื้นขึ้นมาคลี่ดูแล้วชะงักไปด้วยความตกตะลึง สหายสนิทเห็นเขานิ่งไปนานก็ชะโงกหน้าเข้ามาดู และบุ้ยปากเมื่อเห็นว่าเป็นภาพเหมือนของใคร คนนี้วาสนาดี ได้แต่งเข้าตำหนักองค์หญิงไปเป็นอนุของราชบุตรเขย เหยาอีเลื่อนสายตาลงไป ตรงมุมขวาล่างเขียนว่า ออกเรือนแล้วจริงๆ เขาซ่อนความตะลึงล้านที่มีต่อความงามของนาง เหตุใดถึงบอกว่าวาสนาดีเล่า แต่งไปเป็นอนุเรียกว่าวาสนาดีด้วยหรือ สหายสนิทโค้งศีรษะยิ้มยิ้ม สตรีผู้นี้ฐานะยากจน ไม่รู้หนังสือ ได้แต่งงานกับพระญาติพระวงศ์ ก็เหมือนปลาโดดข้ามประตูสมุทรกลายเป็นมังกร เหมือนนกกระจอกโผล่ขึ้นเกาะกิ่งไม้กลายเป็นหงส์นั่นล่ะ เหยาอีหัวเราะขัน พลางม้วนเก็บภาพวาดแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีก แต่ที่เขานึกไม่ถึงคือสายข่าวของรัชทายาทจะแทรกซึมอยู่ทุกที่ แม้แต่สหายรักผู้นี้ของเขายังถูกติดสินบน หลายวันหลังจากนั้นสหายสนิทเชิญเขามาร่ำสุรา เป็นการขอบคุณที่ช่วยคัดแยกภาพเมื่อวันก่อน เหยาอีไปตามนัดโดยไม่ระแวงสงสัย มิได้รู้เลยว่าเมื่อดื่มกับสหายจนเมาหลับไปแล้ว เขาจะตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองอยู่บนเตียงของหญิงงามในภาพวาด แต่ต้องอนุของราชบุตรเขย ความผิดไม่ใช่น้อย เขามีโทษฐานสวมเขาให้พญาติพะวง ซ้ำยังเฉาโฉกไปทั้งเมืองหลวง ยิ่งผู้คนลือกันเท่าไหร่ยิ่งห่างไกลความจริงเท่านั้น จนสุดท้ายทุกคนก็รู้กันทั่ว ว่าคุณชายเหยาลอบไปหาอนุราชบุตรเขย แล้วถูกจับได้คาหนังคาเขาระหว่างเริงรัก ผู้ที่พ่ายแพ้ต่อคำนินทาเป็นคนแรกคือมารดาของเขา แม้เหยาหูหยินจะไม่ชื่อเสียงคอรหา แต่บุตรชายก็ถูกตำหนักองค์หญิง จับมัดเอามือไพล่หลังส่งตัวกลับมาจริงๆ แล้วจะให้นางเงยหน้ามองใครในเมืองหลวงได้อีก เพราะเหตุนี้เหยาหูหยินจึงล้มป่วยด้วยความตรอมใจแล้วจากไปจากโลกนี้ในที่สุด เมื่อกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง เหยาอีเก็บความพยาบาทไว้เต็มอก หมายมั่นจะแก้แค้นให้ได้ ทว่าเขาหวนคืนกลับมาช้าเกินไป หญิงงามในภาพเหมือนถูกส่งตัวเข้าตำหนักองค์หญิงแล้ว ชาติก่อนเขารู้ว่าสตรีผู้นี้ต้องมาถูกโบยตายเพราะแผนร้ายของรัชทายาท จึงรู้สึกผิดต่อนางอยู่มาก ระหว่างที่แสร้งสวามิภักดิ์รัชทายาท เขาจงใจทำท่าดูชิงชังอนุของราชบุตรเขย แล้วรัชทายาทก็มอบหมายให้เขาเป็นคนจับตัวนางจริงๆ รัชทายาทถึงกับปรบมือยิ้มร่า เล่นสตรีมีสามีช่างสาแก่อารมณ์นัก เจ้าต้องลองให้ได้นะ นางเด็กผู้นี้มันเย้ายวนเจ้าให้ลุ่มหลงแล้วถีบหัวส่งเจ้าจะใจอ่อนไม่ได้ แน่นอนพะยะค่ะ ยามนั้นเหยาอีซ่อนความชิงชังในดวงตาเอาไว้ องค์หญิงหลุบตาลง แล้วอย่างไร จุดประสงค์ที่เจ้ามาคานี้คืออะไร เหยาหยีอมยิ้ม สิ่งที่กระหม่อมต้องการคือสิ่งที่ฝ่าบาททรงให้ได้อยู่แล้ว เสียงของเขาทั้งแผ่วเบาและรัวเร็ว ชีวิตของรัชทายาท เวลานี้มันอยู่ในคุก แค่นั้นยังไม่พอ เขาพูดต่ออย่างเครียดขรึม ตราบใดที่รัชทายาทยังไม่ตาย ฝ่าบาทก็ไม่อาจวางพระทัยได้ไม่ใช่หรือ กระหม่อมใคร่ขอทูลถาม ฝ่าบาทตั้งพระทัยจะสะสมฐานกำลังอำนาจไปถึงเมื่อใด ในที่สุดประโยคนั้นก็ทำให้องค์หญิงเงยหน้าขึ้นมองคู่สนทนา ด้วยแววตาเฉยชา คุณชายเหยารู้ดีจริงนะ เหยาหยีบกพัดในมือ พัดสีขาวมีตัวอักษรเขียนไว้คำหนึ่งว่า รู้ กระหม่อมพอจะรู้วิชาทำนายทายทักอยู่บ้าง เรียวปากแดงขององค์หญิงอยากยิ้ม แต่ข้าไม่ชอบถูกข่มขู่ หากเจ้ายังกล้าเข้าใกล้จือจืออีก น่ากลัวว่าหญิงสาวทั้งเมืองคงได้หลั่งน้ำตา ที่คุณชายเหยาด่วนจากโลกนี้ไปเป็นแน่ พูดจบก็หมุนตัวเดินจากไป เหยาหยียืนหัวเราะที่เดิม หัวเราะออกมาโดยไร้เสียง อีกด้านหนึ่ง พอจือจืออาบน้ำเสร็จก็พบว่าองค์หญิงหายไป นางถามสาวใช้ทั้งสาม ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ทราบ อย่าบอกนะว่ากลับเมืองหลวงไปแล้ว จือจือเดินกลับห้อง เสื้อผ้าที่ไฉหลิงเตรียมไว้ให้วันนี้ค่อนข้างคับ ดูเหมือนนางจะสูงขึ้นอีกแล้ว นางเดินเข้าห้อง หมายจะเปลี่ยนเป็นชุดอื่น ไฉหลิงกับหลิงเซียนไปทำกับข้าว นางจึงเปลี่ยนชุดด้วยตนเอง เมื่อแกะผ้าคาดเอว และผ้าเสื้อคลุมไว้บนฉากบังตา แล้วนางก็เริ่มถอดเสื้อตัวใน จังหวะที่เหลือแต่บางทรง นางก็พลันหยุดชะงัก เหตุใดจึงได้รู้สึกเหมือนถูกแอบมองอยู่กันนะ จือจือหันควับแล้วประสบสายตาเข้ากับดวงตาสีชาคู่หนึ่ง นางรีบยกมือขึ้นตะปบอกด้วยความตกใจ องค์หญิงกระพริบตาปิบๆ จากนั้นก็เอามือปิดตา ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ทว่าน้ำเสียงคนพูดฟังดูเหมือนกำลังยิ้มอย่างไรอย่างนั้น
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ